วันนี้เราจะมา ดูวิธีแช่เส้นหมี่ครับผมเส้นหมี่นุ่มๆแบบนี้ เก็บไว้ได้ได้นานครับผมเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์ครับผม อ้าวเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีแช่กันเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่เล่านำครับผม วันนี้ จะมาทำวิธีแช่หมี่ไม่ให้มันเละครับผม บางคนแช่ไปไว้ วันหนึ่งก็เละแล้วครับ เอามาดูกันเลยครับผม เส้นหมี่ครับผม เอาลงไปเลย เท่าไหร่สี่ห้าก้อน แช่แล้วนับไปเลยครับผม นับไปเลยครับ หนึ่งสองสาม
กินกระปุ่นเด้อพี่น้อง่ปองไป
สี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสอง
พอแล้ว
สามสิบสามสามสิบสี่
จะลงคลิปอันนี้ไงวิธีแช่เส้นยังไงลุงไหม
สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหก
กินเย็นเสร็จยัง
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบครับผม อ่ะ หกสิบแล้วเราก็จะเอาขึ้น นับถึงหกสิบแล้วเราก็เอาขึ้นครับผม ขึ้นเลย ขึ้นเลยค้างไว้ ถ้าทำแบบนี้เส้นเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เละครับผม เดี๋ยวรอดูครับผม ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน รอดูสักแป๊บ แล้วแหละครับพี่น้อง เส้นหมี่ แช่ แบบไม่ต้องแสะ เส้นไม่ต้องขาดครับผม เวลาแช่ไม่เกินหนึ่งนาทีครับผม ถ้าเกินเดี๋ยวเส้นมันจะขาด แช่แล้วเอาขึ้นมาพักแป๊บหนึ่ง เราก็จะได้เส้นหมี่แบบนี้ครับผม แบบนี้เอาไว้ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง เวลาเราจะเก็บมันก็ไม่ยากครับผม แช่น้ำเอาขึ้นมาพักไว้แล้วสักสามสี่นาทีเราก็ใส่ ถุงไว้ เก็บได้เป็นอาทิตย์ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพี่น้องพบกันที่คลิปหน้าสวัสดีครับ